Merry Christmas ค่ะ เพื่อนๆนี่คืออาหารคริสต์มาส
It gets a little longer.
lunch
อืม
อันนี้เกรวี่ อันนั้นคือ Yorkshire pudding อันนี้เนาะคือ Yorkshire pudding อันนี้คือ roast potato เนี่ย อันเนี้ย roast potato อันนี้ pig in blankets แล้วก็ stuffing แล้วก็
Yeah, I like flattening.
Brussels sprout กับแครอทนี่
You like to do flattening?
ตะเก๊ก็กำลังหั่น turkey
สุกป่ะ
ซึ่งแต่เราไม่กินนะ เราไม่เคยกิน turkey เราไม่เคยกินอาหารคริสต์มาส
อันนั้นสุกพอป่ะ
สุกพอ เนี่ย ดูดิ ปีนี้ว่าจะไม่เอาเนาะ จะเอาไก่ เพราะเราไม่กินเนาะ แต่เก๊จะกิน เก๊จะกิน
There's some stuffing at the bottom as well.
Yeah.
แค่หั่นอันนั้นก่อน
โอเค
แล้วเปิดไม่กิน
ไม่กินเหรอ
เดี๋ยว จานนี้ของตาเกรกดูสิกินเก่ง เอาทุกอย่าง ได้กินตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะกินของว่างกันแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้เรียกว่า Indulgent กับ creamy panna cotta
There's only cookies on.
They're trying to escape from the oven.
มัน
It's true.
ส่วนผสมหลักก็จะมี
Four Jews in a room, bitches.
ราสเบอร์รี่ราสเบอร์รี่กับครีม แล้วก็
No cookies.
เจลาติน เรียกว่าอะไรอะเจลาติน เรียกว่า ใช่เจลาตินอันนี้ก็คือ อันเนี้ยคือ mini mince pie กินไหม ใครจะกินยกมือขึ้น ใครจะกินยกมือขึ้น นี่นะคะเพื่อนๆจะให้ดูนะคะอ๋ออ้าว อันข้างล่างเนี่ยสีแดงๆเนี่ยมันก็เป็นราสเบอร์รี่นะ ราสเบอร์รี่กับครีม ก็เหมือนกับกินวุ้นอะเจลาตินอะนะคะ
He's neurotic, I'm neurotic, he's neurotic, I'm neurotic, bitch, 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 bitch.
Dad,
Funny, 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 bitch,
Dad,
bitch,
Yeah.
do you want it now or leave it here?
bitch, bitch, bitch.
I can't eat it in a second.
อันนี้ ก็
Take a look at these, have
เราจะกิน
All the punches.
400 punches. All
หวาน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 เปรี้ยวๆ อร่อยดี
No,
อ๋อ
tiny, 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 really small.
That one.
That's quite big still. เล็กกว่า นั้น
It's not big. อร่อยด้วย
I'm อิ่มมากแค่เอาอันเล็ก
มันไม่หวานมาก มันอร่อย เปรี้ยวๆ หวานๆ อร่อยดี เพื่อน อันนี้มีคริสต์มาสเค้กเนาะได้มาจากเพื่อนของลูกชาย
Chelsea was really good looking.
มันเป็นรส
Didn't she go off with
น้ำผึ้งกับวอลนัท
Minty?
Honey and walnut
Yeah.
คริสต์มาสปีนี้มันก็จะเงียบๆหน่อยเนาะ เพราะว่าบ้านใครบ้านมัน เพราะโควิดระบาดหนักเนาะ ยังล็อกดาวน์อยู่ อันนี้ก็ล็อกดาวน์รอบที่ 3 แล้วในลอนดอน แต่บางเมืองแถวต่างจังหวัด บางเมืองก็เริ่มล็อกดาวน์แล้ว ก็ปีนี้บ้านใครบ้านมัน ไปมาหาสู่กันไม่ได้ แล้วก็ ของขวัญของขวัญ
She's 34 now.
ของขวัญก็ใช้ส่งเอา ยังไม่รู้เลยว่าจะไปมาหาสู่กันได้เมื่อไหร่ เพราะว่าต้องรอ
Not 34.
คลายล็อกดาวน์ก่อน
She was a teenager when I first saw her.
ปีนี้ก็เลยเงียบๆผิดปกติหน่อย แค่นี้นะคะ Happy Christmas แล้วก็สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนมีความสุข และสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ